สวัสดีครับ วันนี้เรามา test กล้อง Vstarcam รุ่น C46S นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของ Vstarcam มีความละเอียดถึง 3 ล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็มี Wi-Fi ในตัว บ้านที่ไม่มี Wi-Fi ก็สามารถเชื่อมต่อ แล้วก็ดูผ่านโทรศัพท์ได้นะฮะ ตัวนี้มีพอร์ตการเชื่อมต่อแบบนี้ สายแลนนะฮะ แล้วก็เป็นเสา Wi-Fi ตัวอะแดปเตอร์เป็นแบบว่า Type C ไม่ใช่ Type C ดิ mini USB ก็มีอยู่แค่นี้ฮะช่องสำหรับท่านที่หาที่ช่องใส่การ์ด ต้องบอกว่ามันอยู่นี่ฮะ เลื่อนกล้องไปก่อน เลื่อนกล้องขึ้นมานะฮะ อยู่นี่ฮะ จะมีช่องใส่ SD card อยู่นี่นะฮะ อาจจะวนรอบหาหลายรอบหาทั้งตัวหาไม่เจอ อยู่ในนี้ฮะ อยู่ใต้กล้อง เลื่อนกล้องขึ้นนะฮะ ก็ใส่การ์ดได้นะเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียบไฟแล้วก็ต่อเชื่อมต่อ Wi-Fi กันดูว่าภาพจะคมชัดขนาดไหนนะฮะ อันนี้เมนูต่างๆของเขาที่ให้มาก็เหมือนกับกล้อง IP ทั่วๆไปนะฮะ ก็สามารถจับความเคลื่อนไหวได้ โอเค อันนี้ก็เหมือนกล้องรุ่นอื่นนะฮะพอเสียบแล้วมันก็จะหมุนไปหมุนมาอยู่ เราจะเทสระบบ อันนี้คือเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว